ช่วงที่สองนะครับของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับคำถามวันนี้นะก็ง่ายๆนะทางธนาคารออมสินเขาขยายเวลาในการลงทะเบียนคุณสู้เราช่วยนะถึงวันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ไปร่วมตอบคำถามกันใน Facebook Live นะครับเขามอบร่มกันแดดกันฝนขนาดพกพาจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับจากทางธนาคารออมสินนะก็ไปร่วมสนุกตอบคำถามกันนะหรือว่า จะไปตอบที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับทางรายการเขาจะสุ่มผู้โชคดีหลังจากนั้นจะติดต่อกลับไปนะครับส่วนทางคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับก็เปิดเผยตัวเลขความก้าวหน้าบทบาทธนาคารเพื่อสังคมในการสร้างโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินในระบบสถาบันการเงินกับคนไทยกลุ่ม Unserved และ Underserved นะครับที่ยังมีการพึ่งพาแหล่งเงินนอกระบบด้วยการมีข้อจำกัดด้านประวัติการเงินส่วนบุคคลนะครับแล้วก็การให้สินเชื่อในการช่วยเหลือด้านสภาพคล่องนะแก่กลุ่มเปราะบางเนี่ย คุณวิทัยก็คาดนะครับว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยธนาคารจะสามารถปล่อยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือกลุ่มนี้นะได้มากกว่า หนึ่ง ล้านรายนะครับตามเป้าหมาย ที่กำหนดไว้นะครับรวมถึงความสำเร็จด้านการแก้หนี้ที่คาดว่าจะมีลูกหนี้ได้รับความช่วยเหลือผ่านมาตรการต่างๆที่ธนาคารได้มีการริเริ่มดำเนินการนะครับแล้วก็ที่เป็นมาตรการตามนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับรวมแล้วเป็นจำนวนกว่า เก้าแสนสองหมื่น บัญชีลูกหนี้นะครับ สำหรับนวัตกรรมการเงินเพื่อสังคมของทางธนาคารออมสินนะที่จะช่วยสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินในระบบสถาบันการเงินนะครับอันนี้ประกอบด้วยสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะสำหรับผู้ที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงินอนุมัติไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น รายนะครับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพอันนี้อนุมัติไปแล้ว สองแสนสี่หมื่น รายแล้วก็สินเชื่อต้อนรับเปิดเทอมอนุมัติแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รายนะครับรวมถึงการให้สินเชื่อแก่ลูกค้ารายย่อยนะฐานรากนะได้แก่สินเชื่อธนาคารประชาชนสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อผู้ประสบภัยพิบัตินะซึ่งอนุมัติไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น รายนะครับรวมจำนวนผู้ที่ได้รับสินเชื่อแล้วทั้งสิ้น หกแสนสองหมื่น รายนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะ สิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางนี้นะทางธนาคารออมสินก็คาดว่าจะสามารถปล่อยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางได้ตามเป้าหมาย หนึ่ง ล้านรายเนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้นะครับนอกเหนือจากนี้ทางธนาคารออมสินเขาก็นำเสนอเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษประเภท สี่ เดือนและ เจ็ด เดือนนะครับเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือน อันนี้รับอัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือนถ้าฝากต่ำกว่า สิบ ล้านบาทรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและฝากตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไปรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับฝากได้ทั้ง บุคคลธรรมดานะแล้วก็นิติบุคคลนะครับโดยบุคคลธรรมดาอันนี้รับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับฝากเลยครับที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเงื่อนไข ก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับอ่ะสำหรับช่วงที่สองวันนี้เก็บตกเศรษฐกิจนะเดี๋ยวจะดูเรื่องของธุรกิจอาหารซะหน่อยนะโอ้โหเปิดเปิดศึกกันหั่นราคาแหลก <laughs> ผมใช้คำนี้เลยนะเออ มันจะเป็นยังไงนะ <laughs> มันจะพาให้เอ่อเวลาที่เราทำสงครามราคากันเนี่ยนะมันจะรอดหรือร่วงยังไงนะสำหรับ ธุรกิจอาหารนะเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวทางทีมงานติดต่อกับทางศาสตราจารย์วิทยวัฒน์รุ่งเรืองผลนะอาจารย์สาขาการตลาดของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับตอนนี้อาจารย์วิทยวัฒน์อยู่กับผมแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้โหตอนนี้ธุรกิจอาหารโดยเฉพาะสุกี้ชาบูนี่หมูกระทะนี่อาจารย์มัน red ocean เลยนะเลือดสาดเลยนะลดแล้วลดอีก
อืมครับ
<laughs> มันเป็นยังไงอาจารย์
อ่าผมว่าเป็นหนึ่งเนาะเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจนะครับในเมื่อเศรษฐกิจมีปัญหาแล้วก็บริษัทพวกนี้ครับโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆนะครับเขาน่าจะต้องมีก็เรียกตัวชี้วัดเขาอะครับคือปิดเป้าแต่ละเดือนปิดเป้ารายไตรมาสปิดเป้าปีซึ่งผมเข้าใจว่าในช่วงสามเดือนแรกของปีอะครับหลายธุรกิจเองเนี่ยเขาปิดตัวเลขได้ต่ำกว่าเป้าอันนี้ไม่นับปีก่อนนะซึ่งอาจจะต่ำกว่าเป้ามาแล้วแล้วก็
อ่า อืม อืม
ถ้าปีก่อนต่ำเป้าแล้วก็ตัวเลขมันต่ำกว่าเป้าหรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญเนาะต่อเนื่องกันหลายเดือนเนี่ยครับ
ครับ
พวกเนี้ยถ้าถ้าพวกวิเคราะห์ความเสี่ยงทางธุรกิจนะครับมันจะเป็นตัวบอกเราว่าโอ้โหเฮ้ยนี่ขาลงยาวขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
ซึ่ง มันก็ต้องหาวิธีการแก้เนาะเพราะว่าไม่งั้นนะถ้าปล่อยปล่อยไหลต่อไปเรื่อยๆอะครับมันจะกลายเป็นมีผลกระทบอ่ะหรือถ้าเราอย่างสังเกตไหมครับที่ ที่เวลาเวลาเราดูในหนังทางด้านธุรกิจนะอย่างสงครามส่งด่วนนะเขาจะบอกว่าเฮ้ยกระเป๋าเงินบริษัทตอนนี้กระแสเงินสดเราอยู่ได้อีกกี่เดือน
อืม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  อืม
เห็นเห็นภาพเนาะเพราะว่า
อ่า
ส่วนหนึ่งครับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีทุนสำรองเขาดีกว่าเนาะจะเรียกว่ากินทุนเก่าดีกว่าแปลว่าเฮ้ยขาดทุนระดับหนึ่งรับได้นะเดี๋ยวถ้า อีกสามเดือนต่อมาเราทำการตลาดดีตัวเลขมันเบี่ยงกลับเข้ามามันกลับมาในสถานะปกติได้ถึงจะแย่แต่ว่ามันไม่ถึงจุดวิกฤตแต่ถ้าหากว่า มันตัวเลขมันถดถอยต่อเนื่องกันหลายเดือนเนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นหนึ่งอ่าถ้าถ้าเรียกว่าดูเรื่องความเสี่ยงก็จะบอกเราว่าเฮ้ยโอ้โหหัวหน้าถ้าตัวเลขแบบนี้นะต่อเนื่องกันอีกหลายๆเดือนเนี่ยเงินสดเราจะไม่พอจ่ายพนักงานแล้วนะ
ครับ อืม อืม
อ่า อ่าเขาเรียกว่าดูกระแสเงินสดนะครับหรือสองคือถ้าเชิงลบแบบนี้ขวัญกำลังใจพนักงานหายหมดเลย
ครับ อืม
หน่อยเดี๋ยวพนักงานลาออกเจอปัญหาพวกนี้ก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าตัวชี้วัดสำคัญก็เลยอาจจะทำให้หนึ่งในแนวทางที่ปลุกกำลังใจพนักงานก่อนนี่เราดูกันง่ายๆเลยเนาะบางครั้งถามว่าเฮ้ยลดอย่างนี้แล้วขาดทุนไหม
อืม เออ
ขาดทุนไม่ขาดทุนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับแต่นึกถึงภาพดีครับว่าโอ้โหน้องๆพนักงานเรานะนั่งเหงาเลยไม่มีอะไรทำเลยนึกออกเนาะ
ครับ เออ
ซัพพลายเออร์ก็รู้สึกว่ายอดสั่งของมันตก
ปัดปัดฝุ่นปัดแมงวันตลอดอย่างเงี้ยไม่ไหวฮะ
อืม ถูกถูกถูกแต่ขณะเดียวกันถ้าเฮ้ยใส่โปรโมชั่นนี้ทำแบบนี้เดือนนี้กระแสมันคึกคักนึกนึกในภาพนะครับพนักงานก็รู้สึกว่าพนักงานนะไม่รู้หรอกว่าเราขาดทุนหรือไม่ขาดทุนแต่พนักงานบอกให้ลูกค้ากลับมาแล้วว่า
ครับ อืม เออ เออ
ซัพพลายเออร์ที่เคยส่งผักส่งหมูส่งไก่ส่งอาหารทะเลให้เราเฮ้ยยอดออเดอร์ของของเขากระเตื้องขึ้นว่ะ
เออ
พอเห็นภาพนะคือนึกถึงภาพซัพพลายเออร์ครับเราเคยสั่งของจากเขาเนาะสั่งสั่งหมูสั่งปลาสั่งอะไร
ครับ
พวกนี้อาจจะมีเครดิตนะจะหกสิบวันอะไรกันแล้วแต่สามสิบวันหรือน้อยกว่านั้นแล้วแต่แต่พอ
อืม
นึกถึงภาพดีครับร้านที่เคยสั่งกับเราหายไปนานๆนึกออกไหมหรือว่ายอดสั่งมันน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ต้องห่วงละเฮ้ยมันจะรอดไหมวะเฮ้ยแล้วอืมแล้วถ้าไม่รอดเนี่ยนะไอ้
อืม
credit term ที่เราเคยให้เอาไว้กับเงินที่ค้างไว้อยู่จะยังไงวะ
จะยังไงเออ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 
เนี่ยพอเห็นภาพเนาะแต่พอเขามี movement เข้ามาโอเคสบายใจได้ละเฮ้ยเขาเขาเขายังไปต่อได้ว่ะ
ครับ
อืมเนี่ยครับ
เออแสดงแสดงว่าอาจารย์มองว่าตอนนี้ที่มันเกิดราคาสงครามราคากันนี่คือมันมันเป็นเพราะเศรษฐกิจด้วย
หนึ่งเป็นเพราะเศรษฐกิจด้วยใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าหนึ่งเป็นที่เศรษฐกิจเป็นหลักเลยดีกว่า
เออ มันมันมันเป็นเพราะเป้าหรือเปล่า เออมันเป็นเพราะเป้าหรือเปล่าเพราะมันมีบริไอ้ร้านอื่นที่มาแข่งขันกันแล้วมันลดราคาคนมันเลยแห่กันไปโอ้โหเราผับขับรถผ่านเห็นเขาแบบโอ้โหยืนรอแต่ของเรานี่แบบโอ้โหทำไมมันโต๊ะมันว่างจังวะ
อืม อืม คือเรา ไอ้ไอ้มิตินี้เราเห็นในหมวดร้านอาหารตั้งแต่สองไตรมาสก่อนของของของปีก่อนแล้วนะครับเราเห็นแบบนี้แล้วแล้วผมคุยกับน้องๆที่เป็นเจ้าของร้านอาหารเองก็มองกันเลยครับว่าหนึ่งคนยังออกไปกินข้าวนอกบ้านนะแต่ว่าตลาดตลาดบนหรือพรีเมียมเนี่ยครับตลาดมันยังพออยู่ได้แต่ว่า
ครับ
ลูกค้าจะก็เรียกว่า ลดเพดานบิลตัวเองลงมาดีกว่าครับปกติแล้วคนที่เคยเคยเคยจ่ายได้อาเซซะว่าสมมติพูดว่า
อืม
กินบุฟเฟ่หัวหัวละพันได้ก
ครับ
็ขยับลงมาอาจจะเหลือสักประมาณ เจ็ดแปดร้อย คนที่กิน เจ็ดแปดร้อย ลดเพดานมาเหลือห้าร้อยคนที่กินห้าร้อยลดลงมาเหลือสามร้อยห้าสิบก็คือปรับเพดานบิลลงมาดีกว่านะครับพอปรับเพดานบิลลงมาแบบนี้อันนี้ก็อาจจะเกิดประเด็นด้วยว่าอย่างอย่างอย่างอ่ะอย่างร้านสุกี้ดังๆในห้างที่มีสาขาเยอะๆนะครับปกติเขาคนกินประมาณห้าร้อยแต่พอวันนี้
อืม ครับ
ถ้าเขาไม่มีตัวเลือกให้แต่ขณะเดียวกันคู่แข่งมีในราคาที่ถูกกว่าคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าฉันจะกินสุกี้ฉันไปฉันไปกินของข้างนอกดีกว่าดีไหมไปกินแบรนด์อื่นดีกว่าไหมถึงแม้อาจจะบอกว่าเออไม่อยู่ในห้างเกรดวัสดุเออวัตถุดิบแย่กว่าไม่แต่ราคาฉันรับได้ว่ะ
อืม อืม
ซึ่งบางครั้งไม่ใช่ไม่ใช่คนกินไม่มีตังค์นะครับแต่ว่าคนอันนึงหนึ่งโอเครายได้น้อยเนี่ยส่วนหนึ่งละสองเรียกว่ามันเกิดเหมือนเหมือนแบบว่าจิตวิทยาครับก็คือรู้สึกว่ารอบๆคนแม่งพูดกันว่าเศรษฐกิจใหม่ดีมีปัญหาเอระยะยาวเออเราก็เราเราก็ต้องควรจะประหยัดเก็บเงินไว้ก่อนดีไหมแต่เราก็ยังต้องกินข้าวนอกบ้านนะไม่อยากเก็บล้างเองงั้นเราลดเพดานการกินลงมาอืม
อืมอืม อืม อืมอืมอาจารย์คือแล้วแต่แต่แต่มัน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 บันดันไปเกิดปัญหาต่อเนื่องดิผมว่าโอเคละไอ้เรื่องของการลดราคาลงมาเนี่ยธุรกิจทางทางร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มันก็จะมีคนเข้าไปทานเยอะขึ้นอ่ะนะแต่กลัวปัญหามันจะเกิดต่อเนื่องเพราะว่าของบางอย่างเนี่ยที่เราได้ยินข่าวอะเฮ้ยโอ้โห
อืม
ที่บอกว่ามีทุกชิ้นมีทุกอย่างอะมันมันอยู่ๆไม่มีมันจะไปสร้างแบรนด์ของตัวเองให้มันเสียหายไหมหรือมันจะเป็นยังไงไหมอันนี้ผมอยากรู้เพิ่มเติมอาจารย์
อืม อ่ะ ผมผมว่าเราแยกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าการการขายแบบ à la carte ก็คือสั่ง
สั่งเป็นจานจาน
ปกติเนาะ กับกินแบบกับการกินแบบบุฟเฟ่เนี่ยครับการบริหารจัดการวัตถุดิบการสต็อกของเนาะการวางแผนการบริการการรองรับเนี่ยอาจจะแตกต่างกันพอแตกต่างกันปั๊บเนี่ยนะครับร้านที่เคยรับแบบ
อืม
à la carte คือสั่งสั่งปกติเป็นหลักเนี่ยแล้วพอหันมาทำบุฟเฟ่เนี่ยครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องการปรับตัวของการบริหารสต็อกกับการบริหารพนักงาน
เออ
ซึ่งผมเชื่ออย่างนี้ก่อนว่าหนึ่งเนาะบริษัทเองอาจจะไม่ได้มีเจตนาว่าต้องการให้ของหมดเพื่อจะประหยัดอะไรนะครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะการทำการพยากรณ์เนี่ยยอดเนี่ยยอดวัตถุดิบต่างๆเนี่ยในแต่ละสาขาเนี่ยนะครับแต่ละเวลาเนี่ยมัน
ครับ
พยากรณ์ออกมาแล้วเออมันตัวเองไม่ไม่ชำนาญเรื่องนี้ดีกว่าเนาะแต่ถ้า
อืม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 
มันก็แล้วแต่ด้วยว่าหนึ่งบริษัทเนี่ยตั้งใจจะทำยาวๆหรือเปล่าถ้าตั้งใจจะทำกลยุทธ์แบบนี้ยาวๆก็จะเป็นเรื่องของการลองผิดลองถูกแล้วก็พวกนี้ครับสุดท้ายเขาจะเริ่มดูแล้วว่าแบบไหนถึงจะเหมาะเช่นเฮ้ยเราต้องเติมวัตถุดิบให้มากกว่านี้นะเอ๊ะแต่ถ้าราคาเราไม่ได้เนี่ยนะเราเราเริ่มตัดบางเมนูออกจากบุฟเฟ่ไหมหรือ
อืม อืมอืม
ลูกค้าเข้ามาสั่งบุฟเฟ่เนี่ยนะถ้าเป็นเมนูนี้แพงหน่อยเราจะให้สิทธิ์แค่คนละหนึ่งจานนะส่วนที่เหลือค่อยอยู่ค่อยสั่งได้ไม่อั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้คำว่าลองผิดลองถูกแล้วค่อยๆปรับไป
อ่า อ่า ครับ
นะครับ อืม
อ๋อถ้าถ้าเราดูเนี่ยถ้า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 มันยังเป็นอย่างนี้นะผมพอดีผมเหลือเวลาประมาณสักสองสามนาทีอาจารย์คือถ้าเออเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ร้านอาหารแข่งกันเรื่องราคาแบบเนี้ย
อืมครับ
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งอ่านว่าโอ้โหธุรกิจร้านอาหารนี่ก็ปิดตัวเยอะอีกนะอันนี้ยังไม่รวมแบบที่แบบ high-end มีมิชลงสะสองดาวสามดาวที่เขาก็บ่นมาตลอดอะนะ
อืม ครับ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วโอ้โหยอดมันตกจริงๆกลับมาโควิดนี่มันแย่เนี่ยนะ
อืม
อาจารย์ว่าไอการแข่งขันที่มันเป็น
อืม
red ocean ที่มันเป็นราคาแบบเนี้ยไม่อั้นอิ่มไม่อั้นอะไรพวกอย่างเงี้ยนะ มันจะมันมันจะยั่งยืนไหมแล้วว่ามันจะมันจะทำให้ธุรกิจมันเป็นแบบไหน
ไม่ยั่งยืนครับพวกนี้ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นกลยุทธ์ระยะสั้นเพื่อที่จะกระตุ้นให้คนเข้ามาที่ร้านนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าปลุกกำลังใจพนักงานทำให้ตัวเลขเนี่ยครับมันกระชากขึ้นมาแต่ขณะเดียวกันก็ต้องบอกเลยเวลาหน้ามืดแบบนี้เนาะเราบอกว่ายังไงเป้ากำไรก็ก็ไม่ได้งั้นเอาเป้ายอดขายให้ได้ก่อนเพื่อจะไต่ขึ้นมาแล้วก็พอสถานการณ์ถ้าดีขึ้นนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากหนึ่งเศรษฐกิจดีขึ้นสองเราวางแผนแล้วควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
วัตถุดิบตัวไหนแพงตัดออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นช่วงปรับฐานดีกว่านะครับที่เอ่อสุดท้ายเนี่ย จะจะมีคนอยู่รอดได้แต่ไอ้สงครามราคานะครับก็เป็นไปได้ทีเดียวครับที่อาจจะเป็นตัวเร่งให้กับผู้ประกอบการที่ ใช้คำว่าสายป่านทางการเงินไม่เข้มแข็งแต่ต้องแต่ต้องโดดลงมาเล่นหรือเสียหน้าไม่ได้หรือไม่แม่นเรื่องตัวเลขดีกว่านะครับเห็นเขาเล่นเราลงมาเล่นด้วยเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเร่งให้ให้ขาดทุนแล้วก็ออกไปจากตลาดซึ่งสุดท้ายมันก็จะเกิดการปรับตัวของเรียกว่าอุปสงค์อุปทานทางเศรษฐศาสตร์ดีกว่าครับ
อืม อืม ครับ
ก็อาจจะมีบางรายที่ถอนตัวออกไป
อ๋อ เออเพราะเนี่ยเพราะเพราะเท่าที่ผมดูที่อาจารย์บอกว่าเออมันมันมันจะเป็นแค่ช่วงเวลานี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะถึงแค่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะประมาณสองอาทิตย์เดือนหนึ่งเกือบเกือบทั้งนั้นเลยเพื่อจะกระตุ้นให้คนมากินในร้านมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อืมครับ ใช่ครับ
เออเออเวลาทำไมเขาแข่งกันอย่างนี้เขาชอบแข่งกันในในเวลาหรือว่า timing เดียวกันทำไมไม่แบบมิถุนาล้านหนึ่งพฤษภาล้านหนึ่งกรกฎาล้านหนึ่งฮะอาจารย์
ถ้าถ้าถ้าให้ผมคิดนะครับมิถุนาคือเดือนหก
เออ
ปิดเป้าครึ่งปีครับ
อ่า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 อย่างน้อยๆได้เห็นตัวเลขไตรมาสสองเนาะ
อ่า
อ่า
คือส่วนใหญ่เรามักเรามักจะเห็นอย่างนี้ครับว่าไตรมาสหนึ่งยอดหลุดเป้าไตรมาสสองถ้าหลุดอีกไตรมาสหนึ่งนี่ลำบากแล้วนะทีเนี้ย
ครับ เออ
เรามักจะเห็นอย่างนี้ครับรวมถึงปลายปีด้วยสังเกตไหมครับว่าบริษัทหลายแห่งเนี่ยชอบจับลดราคาตอนพฤศจิกาธันวาอะไรอย่างเงี้ยหรือไตรมาสสุดท้ายอันนั้นน่ะก็คือเรื่องของการปิดเป้าปี
อืม อืม
โดยเฉพาะถ้าเป็นบริษัทมหาชนนะครับ
อืม
ก็ก็ไม่งั้นตัวเลขโอ้ตอนปิดงบปลายปีเนาะพอตอนนั้นทั้งปีเนี่ยตัวเลขไม่สวยหุ้นตกนักวิเคราะห์คือไอ้ระหว่างทางยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสังเกตไหมครับว่าปิดเป้าแต่ละไตรมาสเพราะถ้าเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยต้องออกงบรายไตรมาสเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดเป้าเนี่ยนะครับบอกแล้วหลุดเป้ากำไรอย่างน้อยยอดขายต้องไม่ตกมากนะเอางั้นงั้นเอาเอาสักตัวชี้วัดนึงอ่ะเอายอดขายให้ได้ละกันงั้นเราปั่นกันเดือนสุดท้ายดีกว่าไหมของไตรมาสเพื่อแตะให้ได้
เลขตัวเลขไม่ดีหุ้นก็ตกอีก อืม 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 อืม
ขาดทุนไม่ว่าแต่ว่าอย่างน้อย
เสียหน้าไม่ได้
ก็ยังได้เป้าอืมคือไม่ไม่เสียหน้าหรอกครับคือ
ครับ
มันมันมีตัวชี้วัดนะครับคือหนึ่งปกติในในในบรรทัดของงบเนี่ยก็คือยอดขายกับกำไรถ้ากำไรยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วอย่างน้อยเนี่ย
ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อ่าอ่า ให้มันมียอดขายอย่างน้อยๆก็เท่ากับปีที่แล้วยังดีกว่าเลยเนาะ
ลดราคาหรือทำโปรเพื่อเพื่อให้ยอดขายมันใกล้เป้าอ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เออเออ ครับผมครับได้ครับวันนี้ได้เห็นภาพครับอาจารย์ว่าเออทำไมเขาถึงมาแข่งกันเดือนนี้แล้วก็มันจะ
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นตลาดของผู้บริโภคกันนะถ้าเขาแข่งกันเรื่องราคาอย่างนี้เราก็อาจจะได้ของดีในราคาถูกนะ
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับศาสตราจารย์วิทวัฒน์รุ่งเรืองผลนะครับอาจารย์สาขาการตลาดของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ มาคุยให้ฟังนะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าธุรกิจอาหารนี่มันเปิดศึกกันห้ามหันราคานะแต่ว่าเออก็ก็ก็ได้เห็นภาพนะแล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าเออเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมมาแข่งกันเดือนมิถุนายนนะเออเพราะว่าบางบริษัทเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องทำเรื่องของตัวเลขนะเรื่องของยอดขายเรื่องของกำไรอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะเอ่อเพื่อจะให้กับทางผู้ถือหุ้นเขาได้รู้ว่าเออมันยังธุรกิจยังไปได้ธุรกิจมันยังดีนะมันยังมีทิศทางที่สดใสอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราวละนะสำหรับเรื่องของการแข่งขันด้านราคาแบบนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะวันจันทร์กลับมาเจอกันใหม่ผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ